สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาให้ดูลูกหมาเอง ตัวนี้นะคะทุกคน ตัวนี้ชื่อว่า นาชาตัวนี้นะคะชื่อว่านาซาเป็นผู้หญิงนะคะทุกคน เราไปดูอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ ชื่อว่าคุกกี้ตัวผอมสุดเลย ไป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  เดี๋ยวเราพาลูกหมาออกก่อนนะ มันกวดอ้น นี่ ออกแล้วนะ ทุกคนหนูอ่ะยังไม่มี TikTok นะ แต่ว่า คือ ฝากไปติดตามช่อง แอนโทเนต้ากรีนด้วยนะคะ แล้วก็TikTok ของพี่หนู ชื่อว่า อะไร TikTok พี่
เดี๋ยวนะ
เราค่อยชื่ออะไร
แอดมันทำช่องไว้
นะ คือ คนในบ้านเราอ่ะจะทำ YouTube กันหมดแล้วทุกคน คือแบบเราอ่ะงงมากเว้ยว่า ทำไมอ่ะทุกคนในบ้านเราแบบ ต้องอ่ะทำ YouTube ทุกคนเลยอ่ะทำคนเดียวก็ได้แบบ รีวิวครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ
จี้ อีไอมันทำ YouTube
พี่ไอซ์ของเรานะคะ ทุกคนพี่สาวคนโตนะ เดี๋ยวนะทุกคน เราจะเปิด
แอนจีลีน่าชาพิมนตรีม
แอร์นะทุกคนตึ๊กตึ๊ก
ใช่กูติดตามไอ้ชิคกี้พาย
เรียบร้อยค่ะ
มึงติดตามชิคกี้พายเหรอจี้
ใช่ค่ะทุกคน คือเราอะ แต่ก่อนใช่ไหมทุกคนคือเราแบบ เราติดตามอะช่องพี่จิกกี้บาใช่ไหมทุกคน ตอนนี้เรามาติดตามช่องพี่เก๋ไก่นะคะ ทุกคนอย่าลืมไปติดตามช่องพี่เก๋ไก่ด้วยนะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ กดแชร์ด้วยกดติดตามให้หนูด้วยนะ หนูจะได้มียอดวิวเยอะๆมีตังค์เยอะๆนะคะทุกคนหนูอยากมี โล่ YouTube มากเลยหนูยังไม่ได้ถ่ายแบบในกล้องนะทุกคนหนูเริ่มถ่ายในมือถือ ของหนูเอง แล้วหนูไม่อยากหัวน้องหนูมันทุเรศมากทุกคน แค่นี้แหละบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยนะ
ที่ขนมมันทาตาเหรอจี้
บ๊ายบายนะคะ